ไปต่อกันที่พระเอกหนุ่มเจมส์มานะคะที่ได้ออกมาเผยค่ะถึงเรื่องที่ไปเที่ยวทริปทะเลภูเก็ตกับณเดชน์นะคะโดยยืนยันค่ะว่าไม่ได้มีการวางแผนจัดเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานญาญ่าแต่อย่างใดนะคะแบบที่หลายคนกำลังสงสัยอยู่ค่ะเพราะว่าแค่ไปเที่ยวพักผ่อนกันเท่านั้นค่ะ ถูกชมว่าออร่าเจ้าบ่าวจับตลอดนะคะหลังพระเอกหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะชวนเจมส์มาไปร่วมทริปเที่ยวทะเลภูเก็ต 4 วันงานนี้หลายคนสงสัยเลยค่ะว่าสองหนุ่มเนี่ยจะมีการแอบซุ่มวางแผนจัดเซอร์ไพรส์ขอแต่งสาวญาญ่าหรือเปล่านะคะล่าสุดเจมส์มาเผยค่ะว่าทริปนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ณเดชน์ชวนไปเที่ยวสนุกมากก็ได้ไปวิ่งไปล่องเรือพร้อมกับรีบปฏิเสธเลยนะคะว่าไม่ได้มีการวางแผนจัดเซอร์ไพรส์ขอแต่งญาญ่าเพราะว่าถ้าปรึกษาเนี่ยน่าจะผิดคนค่ะเน้นเป็นเรื่องทริปไปเที่ยวพักผ่อนปกติไม่ได้คุยเรื่องอื่นนอกจากเรื่องออกกำลังกายไปฟังเสียงเจ้าตัวกันหน่อยค่ะ
ปกติเวลาเจอเขาเนี่ยก็จะคุยกันอยู่ 2-3 เรื่องคือเรื่องไปวิ่งที่วันไหนวันไหนจะมาสอนกอล์ฟเขาแล้วก็ไปกินข้าวที่ไหนแค่นี้เองครับเรื่องอื่นไม่ได้คุยกับเขาจริงๆเขาปรึกษาผม เขาโอ้ยผิดคนแล้วครับ <laughs> ปรึกษาผมไม่ได้อะไรแน่นอนครับ
ได้ทาบทามเราเป็นแบบเพื่อนเจ้าบ่าวอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีแน่นอนครับยังไม่มีครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเจอกันก็คุยกันเรื่องอื่นเรื่องนั้นไม่ได้คุยกันเท่าไหร่ครับเขาดีอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าเขาหล่อขนาดนั้นยังไงออร่าเขาก็มาเต็มแน่นอนครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดสอง เป็นสิ่งที่แบบ ลงตัวก็ยินดีกับทั้งสองท่านเลยครับ